ข่าวโทรภาพแห่งสัตว์ลาวได้ห่วมเดินทางกับ้องการแถลงข่าววัฒธรรมและท่องเที่ยวเมืองแม่แขวงเวยงจันทร์เพื่อไปสำรวจบึงแหล่งท่องเที่ยวทางด้านธรมรมชาติถ้ำผาก้าที่บ้านน้ำเฟืองเมืองแม่แขวงเวยงจันทร์ทีมงานได้เริ่มออกเดินทางโดยรถโฟวินตามเส้นทางทะลุจากเทศบาลเมืองแม่ไปหาบ้านน้ำเฟืองใช้เวลาประมาณ30นาที หลังจากนั้นได้ขี่เหือหางยาวของชาวบ้านมุ่งหน้าขึ้นไปตามสายน้ำเฟืองที่ไหลผ่านหอมภูผาป่าไม้และเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามทีมงานเริ่มออกจากทางเหือบ้านน้ำเฟืองพวกเขาจะเห็นทนุ่งนาและตามแคมป์ฝั่งน้ำเฟืองจะเห็นสวนพักระดูแรง่งเห็นสัตว์เลี้ยงของประชาชนพอเหอนแลนเข่าเขตหอมภูผาจะเห็นปลาไม้ทีตึบนา และจะพบกระแสน้ำที่ไหลแห้งป็นจุดซึ่งเป็นเล่นท่องเที่ยวที่เหมาะใหหแกนักท่องเที่ยวที่มักในการท่องเที่ยวแบบท,ท้าทายสายน้ำเฟืองแห่งนี้เป็นสาขาของแม่น้ำของเป็นสายน้ำทีรอเลี่ยงซีบของปะละชนภายในเมืองแม่และเมืองอบ้างเป็นระยะาเวลาหลายห้อยปีพันมายังเป็นเส้นทางทางน้ำที่ปะละชนนำไส้เพื่อจาราจรสินค้าไปขายต่างเมืองต่างแขวงในอดีต ทีมงานพวกเขาลองเหือขึ้นไปใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเพื่อมุ่งนหน้าไปทีจุดหมายทำภาก้าภายหลังทีเหือใกล้ฮอดร้ำดังเก่าสามารถแหนมเห็นผ่าหินปูนที่ตั้งสูงสง่าหลายหน่วยซึ่งเขตดังเก่าในอดีตเป็นบ้านภาก้าเคยมีปรสชนมาอยู่อาศัยในเขตนี่ก่อนปี1 9 4 5และฮอดปี2008จึงได้ยกย้ายบ้านดังเก่า ไปโฮมกับบ้านน้ำเฟืองขึ้นกับเมืองแม่แขวงเวีงจันทร์การเดินทางของทีมงานใช้เวลาเกือบสอชั่วโมงเพื่อลองเหงือเข้าไปภายในถ้ำเพื่อเที่ยวสมความงดงามความอัศจรรย์ภายในถ้ำดังเกา่าจากนั้นคี่เหงือเข้าไปประมาณ3ามห้อยเมตรซึ่งบรรยากาศด้านในมีแต่ความมืดเป็นองค์ลงมีบ่อนกว้างบ่อนแคบ มีบอลต่าและบอลสูงทีมงานพวกเขาใส้ไฟสายเพื่อเนี้ยงเบิงหินง,งอกหินย้อยที่สลับซับซ้อนค่ายคือหูบซัตว์หูบคน้นและหูบเครื่องใส้ต่างๆของคนเฮาในยุยกกรหินง,งอกดังกล่าวมีแสงสะท้อนยามถึกแสงและค่ายคือเม็ดเพชรที่มีราคาสูงเมื่อเข้าไปเลิกเท่าไดก็จะได้พบแต่ความงามและได้ยินเสียงน้ำตกตาดดังแห้งขึ้นภายในถ้ำ ยังมีบอนหับเพียงทีก้วงเท่ากับเดินบานเตห์หกคนและมีแสงสว่างเป็นจุดเป็นบอนเป็นต้นแมนบอนที่มีหูมีปองสอดซองจากทองฝ้าทำแหงนี้ยังหกักษาเป็นธรรมชาตร์บอทันได้หับการพัฒนาทุกอย่างแมนยังคงเดิมอาจมีการเปลี่ยนแปลงเป็นบางจุดย้อนการหมุนเวียน ของหน่วยโลกซึ่งเฮดไห้บางจุดก็แตกหักหรือถับถมโดยหินดินภายในถ้ำแต่โดยรวมถ้ำแห่งนี้แมนยังเป็นถ้ำที่งามอีกแห่งหนึ่งในลาาแต่กองผสมสมัยครั้งหนึ่งกับเมืองแมก็ได้สร้างคำควานะเพราะว่าเมืองแม่แตนแห่งเยอส่วนคนเก่งกาปาดงกางเมืองน้ำเฟืองใส่ไลรอดธตาจนะึงได้สร้างสโลแกนหรือวคำขวรของเมืองแม่ไว้แล้วก็ เ้าหม่ลักก็เป็นเราเรื่องเอาพากาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะคณอเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจีฮ็ดเฉพาะแต่เที่ยวู่นี่บ่นเลยทีเอาสายน้ํานี่คถือว่าเอาแต่เอาแต่ทํานี่ไปลงไปจีฮอสายน้ําพร้อมแล้วหุปแบบเฮาสจีฮ็ดได้เที่ยวก็จะเขามีกิจกรรมการท่องเที่ยวนั่นแหละมีกิจกรรมนั้นนึงก็แเป็นเราเรื่องการการอันมีส่วนความของสาสนได้ใส่ใส่เงาอวก็ใส่รองเงอกองดิงแล้วก็ กัญักับการนําเที่ยวเขาถ้ำสมถมแล้วทางเงื่อนไขในตัวบ้านเกิดเชื่อมต่อหาําคลองก็ได้ทำอะไรมันเชื่อมต่อสอดกับอันขา,าวบางซ้ำขาวบางซ้ำกับวัตเชื่อมกับกระซี่ถือว่าความยาวเต่นี่ไปแต่ปากถ้ำไปห้าตัวน้ำเข้ามาเต่พุ่นแล้วมันประมาณแปดกิโล,นะโลประมาณแปดกิโลทานไซเดนศูนย์ลินทา หัวหน้าห้องการแถลงข่าวปัะนธรรมและท่องเที่ยวเมืองแม่แขวงเวีงจันทรได้เล่าประวัติโดยย่อของถ้ำผ่าก้าว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำได้มีการสำรวจจากเสี่ยวซานของต่างประเทศในปี2018ได้มีทีมนักสำรวจและทีมสารคดีมาจากโทรภาพ n อ k ประเทศญี่ปุ่นได้มาสำรวจเป็นเวลาสาวกวันและได้ให้ข้อมูลว่าถ้ำแห่งนี้มีความสูง100เมตร ประมาณตึกสูง30สั้นกว้าง4ห้อยเมตรและมีความยาวเกือบหอด8กิโลเมตรมีน้ำไหลลอดถ้ำดังกล่าวที่มีความกว้างถึง30เมตรภายในถ้ำมีมหินงอกและหินขขาวจำนวนหลายที่สวยสุดงดงามผ่านมาทางกลุ่มพัฒนาท่องเที่ยวได้สมทบกับแผนกและหองการถแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ลงไปสำรวจความเป็นไปได้ในการสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรมรมชาติ และในปีะสะองดทางพนันกแผนการและการลงทุนของแขวงเวีงจันทร์ได้ห่วมกับบริษัทเวียงไซด์วงปัญญาก็สร้างครบวุจรจำกัดผู้เดียวเซ็น MOU เพื่อมอบให้บริษัทดังกล่าวเป็นผู้สำรวจเก็บกรรมข้อมูลเขียนแมบทออกแบบและกิจกรรมท่องเที่ยวภายในถ้ำและตามสายน้ำเฟือง เพื่อวังแผนพัฒนาธรรมนากก่าให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านธรมรมชาติอีกแห่งหนึ่งภายในเมืองแม่แขวงเวียงจันท์ จุดนี้มีนกมีเจียนกแอ่น,ออนบินทางที่ค่อยมานะมานี่แตว่ว่ามืดเลยถามว่าวสามารไทยมึงได้ จะขึ้นไปเนี่ยทุกคนขึ้นมาได้ยังไงบอสขาสัน้นไปล <c oughs> พะพาดถทางค่อยมามองดูแต่พุ่นขึ้นมา เอาไปใช้ต้นไม้ต้นตอดูดูคนพอหร้วเัล่ นี่คือมูลเสีย มีลายแล้วมาไม่เบิดเลยผมง้อยเลยบิดมือถ้ำแล้วนี่ทุกคนทุกคนมือมันเป็นขี้เจเีเยอะไรนี่พุ่งดูใส่ในขุดงานน,นีุ่กคนหยาตินเด้อไว้เด้อขี้เจเยียแล้วนี่ เปุยนะใส่ไม่ใส่ยังพ่นใส่หรือ,อยังมึดูโอ้โหท้อทเตรียมถ้ถำเลยแม่นเบิด์แหละนี่มึดูทุกคนนี่คือขี้เจี๊ยเด,ด้อโอ้โหมึดูหลายปีหลายอย่างน้อขี้มันจนดูคนแม่นเบิดแล้วน,น,นี่เกือบเบิดโพงถ้ำนี่เนาะมีเบิด์ มีบทุกคนทุกคนนทุกคนุกทุกคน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 นกคนนกนทุทุกนทุกคนทุนทุกคนทุทุกคนทุกคน ทุกคน,นมาดูนี่แมนเบิร์ดด้ยน,นี่โอ้นี่นกนกเสียชีวิตนกพุยเป็นแมนเบิร์ดด้วยทุกคนโอ้โถทุกคนหลายดี